สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมาประชาสัมพันธ์ แผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ของวิทยาลัยของเรานะครับ เรามาดูว่า แผนกอิเล็กทรอนิกส์เราเรียนอะไรครับแน่นอนอันที่หนึ่งก็คือเทคนิคการซ่อมทีวีสมัยใหม่นะครับที่เราจะตรวจเช็คแล้วก็เปลี่ยนการ์ด อันที่สองก็เรื่องของอะไรครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แน่นอนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็มีพวกไมโครคอนโทรลเลอร์พวก IC ต่างๆนะครับ software simulation เราจะต้องต่อซอฟต์แวร์ให้เก่งก่อนที่จะไปต่อของจริง ระบบเครื่องเสียงนะครับเราเชี่ยวชาญมาก ระบบอะไรครับเครื่องรับเครื่องส่งเนาะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเรื่องไมโครคอนโทรลเลอร์เราจะสอนเรื่อง Arduino Control Raspberry Pi แล้วก็เรื่องของ PLC Control เรื่อง control ผ่านมือถือ แล้วก็เรื่องของการอะไรครับ ซ่อมคอมพิวเตอร์แล้วก็อัปเกรดคอมพิวเตอร์ซึ่ง เทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เด็ก มีความเชี่ยวชาญแล้ว ออกไปประกอบอาชีพได้ นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเขามีความเชี่ยวชาญก็สามารถที่จะมา ตั้งร้านของเขาเองได้ไม่ว่าซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายหรือทางด้านในส่วนของเทคโนโลยีทางด้านสื่อสารเพราะฉะนั้นวิทยาลัยของเราจะเน้นมากนะครับเพราะฉะนั้นช่างอิเล็กทรอนิกส์ของเราเนี่ย พูดง่ายๆว่าความต้องการเนี่ยนะครับ มากกว่าที่เราผลิตได้เพราะฉะนั้นถ้าเด็กไม่เกเร นะครับ พูดง่ายๆเลยนะครับโอกาสที่จะตกงานเป็นศูนย์เลยนะครับ ที่นี่เรียนเหมือนที่เยอรมันปฏิบัติ4วันทฤษฎีวันเดียวเพราะฉะนั้นวิชาสามัญเราจะสอนออนไลน์แล้วก็ใช้การสอบตามหลักสูตรที่นี่เราสอนตามเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงนะครับย้ำเลยเพราะฉะนั้นมาเรียนที่นี่เหมือนเรียนที่เยอรมันครับ แล้วที่สำคัญที่สุดไม่ว่าแผนกไหนก็ตามนะครับเราจะมีห้อง e-sport ให้เด็กเล่นด้วยเพราะฉะนั้นเก่งเรื่อง e-sport เก่งเรื่องการสตรีมเมอร์เป็นนักพากย์แล้วก็เล่นเกมเก่งๆเนี่ยก็สามารถที่จะประกอบอาชีพได้เพราะฉะนั้นที่นี่เราจะเน้นมากโดยเฉพาะแผนกอิเล็กทรอนิกส์ฝากผู้ปกครองนะครับที่มีนักเรียนที่จบม.3 ไม่จำเป็นต้องเก่งนะครับที่นี่เราจะสอนปฏิบัติสอนซ้ำๆไปเรื่อยจนกว่าเขาจะทำได้นะครับม.3 มาเรียนระดับปวช.
ส่วนม.6 กับปวชมาเรียนระดับปวสครับเพราะฉะนั้นเรามีรับเปิดกลางภาคด้วยนะครับสามารถรับสมัครจนถึงวันที่31ตุลาคม 2566 หรือในปีการศึกษาหน้าก็ ถึงวันที่31พฤษภาคม 2567 สนใจก็ติดต่อมาที่ข้างล่างนี้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรายการเราขอบพระคุณอย่างสูงครับ